สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 31 วันสุดท้ายของปี 2019 นะครับ ตอนนี้กูกับต้นมาร์กอยู่กันที่ เยาวราช <laughs> ตอนเช้านะครับ เพราะว่าต้นนะเขาอยากไปสำเพ็ง
จะไปซื้อของ
จะซื้ออะไร
แบบฝากที่บริษัทอะไรเงี้ย เพราะปกติแล้วคือทุกๆปีเขาจะมีซื้อพวกปากกาพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบมาแจกให้คนในบริษัท
อ๋อ
แล้วเราเป็นคนเดียวที่แบบไม่ค่อยซื้ออะไรพวกนี้ให้เขาไงก็เลยเกรงใจ ปีนี้ก็เลย
ส่วนกูนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อนะครับ แต่เจอประสบการณ์ไม่ดีครับ <laughs> วันนี้ก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีตังค์ด้วยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกินก่อน เพราะต้นบอกว่าต้นหิวข้าว แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเดินเดินวนๆแถวนี้ วันนี้
วันนี้คิวเยอะมาก
คิวเยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมีเจมจะมีงานนะครับผมก็จะไปเขาน์ดาวน์ที่ไอคอนสยาม ก็น่าจะช่วงประมาณตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปเราก็จะวุ่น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 กันมากเลย ยังไงก็เดี๋ยวจะคอยๆถ่ายนู่นนี่นั่นมาให้ดูแล้วกันนะครับ
ก็ โอเค มันคือร้านหลงโถครับร้านที่เขาแนะนำกันมา
ต้องต่อคิว
ใช่แล้ว
อันนี้อัปเดตนะครับ ไม่ตัดสินใจที่อยากจะมากินที่นี่ครับ
ก็เขารีวิวไว้ตั้งเยอะมันเป็น จำได้ไหมครั้งที่มากับพวกไอซ่าคาเวีย
อ่า
เออก็อยากมาตรงนี้ด้วยแล้วก็อยากไปร้านไอติมจริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปไง ก็เลย ครั้งนี้ละกันมาครั้งนี้จริงๆกับข้าวตรงสะพานหันก็อร่อยนะแต่ว่า เอาอันนี้ก่อนสะพานหันไปกินเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
จะจ่อหน้าทำไม เขิน
และนี่คือ สภาพทุกคนที่รออยู่นะ ตั้งแต่อยู่กับต้นมานะครับ กูจะบอกเลยว่าปกติกูเป็นคนที่ไม่ทนกับการต้องมานั่งรออะไรแบบนี้นะ คือถ้าเกิดว่ามาแล้วต้องรอคิวเยอะๆคือกูจะไม่รอเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็
มันไม่ได้นานขนาดนั้น
เหมือนต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยนะครับเพราะสุรเชษฐ์เป็นคนอดทนสูงมากเลย เมื่อต้นบอกว่าเร็วนะครับ แต่เมื่อกี้มีคนบอกว่า
มันก็ช้าเลย
<laughs> เมื่อกี้มีคนบอกว่าเขารอมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่คิวที่20อีกแค่5คิวเท่านั้นเอง แค่5คิว อีกแค่ 5คิว
จ้า
แค่5 คิว
จ้า
เมื่อกี้โชว์ให้ดูว่าสิ่งที่เราจะต้องไปนั่งกินคือ เฮ้ยอย่างเงี้ย
ข้างบนนั้นน่ะเหรอ
ข้างบน
ที่ฉันต้องปีนขึ้นไป
ใช่เพราะว่าข้างบนมันสำหรับที่1 ถึง 2คนตรงนี้มันจะเป็น 3ประมาณ3 4 3คนได้มั้ง
มันจะไม่พังลงมาใช่ไหม
ส่วน มันก็อยู่ที่น้ำหนักตัวมันเยอะขนาดไหนอะแค่นั้นแหละ มีแค่นี้ แล้วก็วันนี้ต้องได้กินไอติม ไอติมที่ครั้งที่แล้วไม่ได้กิน
เราว่าทริปนี้นะเลิกพูดว่าเป็นทริปหาของเพื่อไปนี่หรอละไปทริปกินเถอะทริปกินสนองนี้สุรเชษฐ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทนไม่ไหวนะครับ
หิวน้ำสั่งน้ำกินก่อน
ก่อนที่สุรชัยจะ กลายเป็น
มันเหวี่ยงมันเหวี่ยง
ลิงขี้โมโหนะ อันนี้คืออะไร
อันนี้ชานมหลงโถ
ชานมหลงโถนะ ของต้นอ่ะ
ก็ชาไอ้นี่ไง
ขอเชิญหมายเลข
ชาชัน
A
ชาหลงโถกับชาอัญชัน
02
อร่อยไหม อร่อยไหม หลงโถผีเสื้อ
หลงโถผีเสื้อ อันนี้คือเศ
ชื่อภาษาไทยนะ
ษซากผีเสื้อ
ชื่อภาษาอังกฤษมันอะไร butterfly อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเป็นชานมหลงโถมันฟองนมจะเป็นฟองนมสีขาวไม่ใช่เป็นฟองนมอัญชันแต่ราคาเท่ากัน
อ๋อคนเศร้านะครับ
โอ้ยนั่ง
อดนั่งข้างบนนั้นนะครับเห็นไหมอดนั่งแบบเขา เศร้าใจเลยนะครับ
หรือว่าแบบไม่นั่งแบบเขาอะไรเข้าไปอยู่ในรูนี้ก็ยังดีแต่เขาก็ไม่ให้
แต่สิ่งที่เราได้นั้นคือ บาร์ครับ
เฮ้ยแต่อันนี้คือเก้าอี้เหมือนที่บ้านเคยมีนะ เก้าอี้แบบเนี้ย
เก้าอี้บ้านฉันก็มีแบบเนี้ย
สมัยก่อน
ถ้าสมัยก่อนสมัยเด็กๆนั่นแหละ
ขอไปย้ายตรงนู้นได้ไหม ขอย้ายไปอยู่ตรงนู้นได้ไหม
ไม่เป็นไรนั่งเนี้ยแหละ
อืม
น่าสงสาร
คนที่นั่งคนเดียวเขาควรมานั่งตรงนี้นะเว้ย เราสองคนนะเราสั่งเยอะไงที่มันไม่พอ
น่าสงสา ร ไว้คราวหน้านะเชษนะ
เฮีย เราพลาดเอง
Finally สมใจสุรเชษฐ์หรือยัง
เห็นไหมว่ามันเต็มโต๊ะ
อันนี้คืออะไร
อะไรอ่ะ
อันนี้คือ
ข้าวต้มจักรพรรดิมั้ง
ข้าวต้มจักรพรรดิกับ
อะไรติ่มซำสักอย่างเลย
ติ่มซำจักรพรรดิติ่มซำฮ่องเต้อะ อือหือ มันคือไข่เค็มปะ
ฮะ
มันคือ ไข่เค็มอ่ะ
ใช่เรามาไข่เค็ม
อืม เมียจะบอกอยู่
ก็เราสัมผัส
เขามองกูใหญ่เลยใช่ เราโดนแอบมองอยู่ตลอดเวลานะครับ
คือเขาอยากรู้ว่าเรากินอะไร
เขาอาจจะอยากรู้ว่าเรากินอะไรแล้วก็
เพราะว่าผู้ชายเขาก็อยากซื้อมานี่
อาจ อืม นั่นแหละแต่อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะคือมันคือซาลาเปาแล้วข้างในก็เป็นลาวาไข่เค็ม โคตรดีอ่ะ โคตรดีอ่ะแล้วเป็นไม่ใช่ซาลาเปาธรรมดามันเป็นซาลาเปาทอดด้วย
ดูแบบว่าแบบ
สายทอดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็มาถึงอย่างสุดท้ายนะครับ เค้กส้มนั่นเอง เริ่มอิ่มแล้ว เราต้องตัดมันอย่างนี้ใช่ไหม เราจะทำการผ่าส้มนะครับ
มันไม่มีไส้ข้างในไม่ใช่หรอ
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มี
เอาเหรอเอา ตัดยังไงแล้วว่า
มันเป็นเค้กธรรมดา
อุ้ย เละไหมอ่ะเละเลย เอ้ยมีอ้าวไม่มี
มีไส้ที่ไหนเรา
เออไม่มีจริงด้วย
ไม่มีเป็นเนื้อเค้ก
finally และสุดท้ายนะครับก็กินเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะพาป๊ามากิน
จะพามากินส่วนกูตอนนี้จุกนะ แต่ว่าอยากได้น้ำเปล่ามากเพราะว่าเมื่อกี้มีแต่ของคาวแล้วก็ของหวานนะครับแล้วน้ำก็ยังหวานอีกนะครับ ตอนนี้อยากได้น้ำเปล่าสุดๆเลยนะครับตอนนี้แคนตันของเรา มีคู่แข่งแล้วนะครับนั่นก็คือหลงโถแต่แคนตันอาจจะยังสู้ได้เพราะว่าแคนตันคิวไม่เยอะเท่าหลงโถนะครับผมแล้วกูก็ยังคง
ก็อร่อยเหมือนกัน รู้จักไหม
มีใจให้แคนตันในเรื่องของการที่ว่าสถานที่ใหญ่กว่าอยู่ดีนะครับผม แต่ว่ากิมมิคของหลงโถก็เท่อะ ชอบความที่เขาแบบ เขาใช้กิมมิคได้ดีก็ดึงดูดคนได้เยอะก็น่าสนใจแล้วเขาก็ success นะ
แล้วอาหารจีนแบบพวกเครื่องเคียงของเขาไอ้พวกผักขมอะไรพวกเนี้ย เราไม่เคยกินเลยนะ
ต้องระวัง
เพราะแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่อร่อยด้วยความที่กลิ่นเหม็นเขียวเออวันนี้ลองกินแล้วเออมันอร่อย
ใช่
ก็โอเคก็ใช้ได้
เมื่อกี้คุยกับต้นอยู่ว่าปกติแล้วตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเราอาจจะแก่ขึ้นนะครับเพราะว่า
อร่อย
ข้าวของพวกอาหารอะไรต่างๆที่เราไม่ค่อยกินตอนเด็กๆอ่ะตอนเนี้ยเรากินหมดเลย <laughs> อะไรที่พ่อกับแม่เรากินตอนที่เราเด็กๆอ่ะแล้วเราไม่กินอ่ะตอนเนี้ยเรากินหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
เราอยากลองเหอะเราไม่ได้แกะ
หรอหรอต้น
เออ
ต้องยอมรับความจริงหรือเปล่า <laughs> เสือเชษอยากได้อะไร
ยังไม่รู้เลย
จะเดินดูไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ ได้ปากกาก็ผ้า
แล้วการที่เราต้อง มาเลือกของขวัญวันปีใหม่นะครับถือว่าเป็น challenge อย่างหนึ่งในชีวิตมากเลย
ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร
<laughs> ปกติซื้อให้ตัวเองเราก็จะหยิบได้ใช่ไหมซื้อให้คนอื่นขึ้นมาก็แบบว่า
เออ
กูจะเอาอะไรดีวะ แต่กูคิดว่ากูน่าจะซื้อแบบไม่ถุงผ้าก็อะไรสักอย่างอ่ะ เออถุงผ้าดีกว่า
ไปดูถุงผ้ากันไหม
ไปดูถุงผ้า
อยากได้ถุงผ้าเหมือนกันเพราะว่า ปีหน้าเนาะเขาจะรณรงค์อะไรแบบนี้แล้วอ่ะก็เลยใจคิดก็อยากได้ถุงผ้าแต่เมื่อกี้เดินผ่านมามันตกใบละ3 ใบ 100มั้ง
อ๋อ
ที่เห็นอยู่
3 ใบ 100งั้น เอาปากกาละกัน
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูเดินดูรอบแล้วก็ค่อยกลับมาอีกทีนึง เรา mark จุดร้านเอาไว้ดีกว่าว่าเรามาร้านไหนดีกว่า
โอเค
ไป
เอาของขวัญปีใหม่นะครับ ต้นได้เป็น mask tape สีน่ารักมากแต่ว่า เขาเอาไว้ใช้ในออฟฟิศของเขานะครับ
ออฟฟิศส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วยไง ใช่ไป
อันนี้ก็จะแบบงาน คือถ้าเกิดว่าคนเรียบร้อยเรียบร้อยก็ใช้ตัดได้แต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบงานง่ายๆแค่ในกลุ่มแบบ department ที่ไม่ได้ส่งหัวหน้าหรือไม่ต้องการพิธีรีตองก็ใช้ฉีกได้เลยแล้วก็เขียนเอานะครับคุณว่ามันก็น่ารักดี ส่วนของกูก็ได้เป็นสมุดนะครับ Be Happy with Your Beautiful Life มีทั้งหมด4ลายก็สำหรับออฟฟิศทั้งหมด16คน ก็เลยจบสบายสบาย <laughs> และใช่ครับ
แล้วลองคุย
เราก็ได้ของทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นเขากำลังจะพาไปที่ร้านไอติมที่เขาไม่ได้ไปกินตั้งแต่วันนั้นแล้วเขาก็บ่นเป็นหมีกินผึ้งนะครับว่ากูพามาสายวันนี้ก็ ไปครับ จัดการไปให้เขาได้กินนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรับเจมส์ตอนบ่าย 3แล้ว โอเค เดี๋ยวว่าไปที่ร้านไอติมเลย และแล้วนะครับ ร้านของเขาก็ได้ปิด จนถึงวันที่3แล้ว
สองรอบนะ
น่าสงสารจังเลย
ไป
แล้วตอนนี้เราก็วาร์ปจากที่เยาวราชนะครับมาถึงที่เดอะไบรท์แล้วตอนนี้มารอเจมส์ที่เดอะไบรท์พระราม2ครับก็เดี๋ยวมา หาอะไรกินก่อนเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียค่าที่จอดรถนะครับเพราะว่ามันชั่วโมงละ40 บาทแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจ่ายสักประมาณแบบ50 บาทอย่างเงี้ยค่านักเก็ตอะไรเงี้ยก็ เราก็จะได้ปั๊มฟรีก็คือได้กินไปด้วยเพิ่มอีก10 บาทแล้วก็ ได้กินด้วยได้จอดด้วย
จริงๆค่าที่จอดรถ
สนุกจ้าสนุกจ้า และหลังความหรูหรานะครับ <laughs> หลังจากส่งเจมไปกับกอง Mister Tourism แล้วนะครับผมก็ <coughs> ที่ไอคอนสยามเราก็มากินข้าวที่คลองสานนะครับแล้วนี่คือสภาพของพวกเรานะครับ อร่อยไหมเชษ
อิ่มเหมือนกัน
อิ่มเหมือนกัน
ถูกด้วย
ถูกด้วย <laughs> เพราะวันนี้ใช้เงินไปเยอะแล้วนะครับก็เป็นร้าน ข้าวผัดแล้วก็มีวุ้นเส้นด้วยนะครับก็ร้านนี้เป็นโปรโมชั่น3จานประมาณ119 บาทนะครับก็แบบ ก็อร่อยดีแต่วันนี้เสียดายจริงๆอยากมากินบัวลอย ไข่เค็มแต่ไม่ทันแล้ว
เริ่มมา
ไปวันอื่นก็ได้ เพราะเธอไม่รักและไม่เหลือใย
พอ เธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใยได้โปรดอย่า ฉันรู้ว่าเธอไม่รักฉัน
โอเคครับ
เธอพูดว่าฉันเพื่ออะไร
โอเคครับนี่ก็
เพื่ออะไร
<laughs> อีตอน โอเคครับก็ตอนนี้ก็หนีเจมส์นะครับออกมาจากไอคอนสยามนะครับคือการ
คนโคตรเยอะอ่ะ
ที่คนเยอะๆแบบนี้มันไม่ใช่ทางของเราจริงๆนะครับเราก็ต้องขอตัว ก็เจมส์ก็อยู่อย่างไฮโซแบบนั้นไปก่อนละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็อาจจะขอตัวชิ่งไปก่อนนะครับ
ดีนะวิถีเซเลบฝึกไว้
เป็นวิถีเซเลบครับ
เดี๋ยวตามไป
อู้
เข้าใจไหมเดี๋ยวตาม
อืม <laughs> โอเคงั้นวันนี้ปิด vlog เท่านี้ก่อนแล้วกันต้องปิดวะ
บ๊ายบาย Happy New Year ฮะ
ปิดไวไปปะ ไปปิดไปก่อนละกันเผื่อถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวค่อยแทรกเข้ามาอีกแล้วกันเนาะ Happy New Year นะครับทุกคนขอให้ปี 2020 นี้ขอให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขมากๆนะครับแล้วก็
ขอให้มีคนรักมีคนหลง
หลงขอให้มีคนรักมีคนหลงมีความสุขมากๆเก็บเงินเก็บทองได้เยอะๆนะครับ
ใช่
แล้วก็
มีเงินมีทองการมีคนรักมีคนหลงนี้ส่งผลให้เรื่องหน้าที่การงานด้วยส่งผลให้เรื่องครอบครัวด้วยอะไรพวกนี้ด้วย จะได้มีความสุขตลอดทั้งปีเนาะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมดู Good Happy Life นะครับแล้วก็ Agency D and Ellie ตอนนี้เราก็ใช้ชื่อย่อเป็น AGDE นะครับ
ใช่แล้วก็
แล้ว
เดือนหน้าเดี๋ยวจะมี บุคคลหนึ่งโผล่มา
นั่นก็คืออีลุงนั่นเองนะ
น่าสงสารลูก
แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะครับปีนี้ปี 2020 นี้กูก็ตั้งใจที่จะทำเวที กลับมาอีกครั้งให้มันใหม่กว่านั้นนะครับ
เออเออเออโปรเจกต์เวทีนี้ใช่ใช่ใช่
ก็กะจะทำให้มันแบบว่าจริงจังกว่าเดิม
คือปี ใช่ปีนี้ตั้งใจว่าจะทำอะไรให้มันแบบจริงจังมากขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มมีแผนเริ่มมีอะไรมากขึ้นรวมถึงไม่ใช่แค่เรื่องของเอเจนซี่ดีนะอาจจะมีรวมถึง เวทีเชิ้ตด้วยอีกหนึ่งอันที่เราจะเพิ่มแบบ จะจริงจังกว่านี้อีกอ่ะเออแล้วก็เผื่อๆอาจจะมี product ใหม่ launch ออกมา ถ้าเป็นไปได้ ดูงบก่อนดูตังค์ก่อนว่ามีเปล่า
งั้นก็ เท่านี้ก่อนแล้วกัน ขอตัวไปสงบสติ แล้วก็พักผ่อน
กลับบ้านนอน
ก่อนนะครับ
ง่วง